เราไปสวรรค์ดีกว่า สวรรค์ของเราเนี่ยคืออยู่นอกด่านนภาลัย คือแดนสุญญตา ดินแดนที่เราจากมา เป็นดินแดนที่พระบิดาทรงรอคอยพวกเราอยู่ เป็นดินแดนที่คลื่นความถี่ของการคิดรู้ ถูกส่งมา ผ่านตัวเราและออกจากปากเราให้ท่านฟังอยู่ในขณะนี้ ระยะเวลาในการถ่ายทอด คลื่นจากพระบิดามายังเราไปกลับ two ways 3 minutes only 3 นาที สื่อไป สื่อกลับมา ใช้เวลา3 นาทีแป๊บเดียวครับ มันเสียงที่เราพูดบนโลกมันเหมือนเสียงเอ็กโคที่พระบิดาสื่อมา เพราะว่า เราได้ยินช้ากว่าที่พระองค์กล่าวกับเรา พวกท่านได้ยินช้ากว่าที่พระองค์กล่าวกับเราแสดงว่าที่เรากล่าวไปเสียงออกไปนี่เป็นคลื่นความถี่ระบบเอ็กโค นี่คือสิ่งที่อยากบอก เพราะสิ่งที่เราสอนที่สิ่งที่พระบิดาสื่อมา มันรวมความรู้ระดับธรรมะเนี่ยอย่างแรกคือมีโลกิยธรรม ตะกี้สมมุติให้ฟังว่าออกจากบ้าน ก็หาทุกข์ใส่ตัวแล้วทั้งที่บอกตัวเองว่าอยากออกจากบ้านและมีความสุข และไปโทษ ไอ้คนที่อยู่รอบๆข้างของท่านที่รออยู่หน้าประตูบ้านทุกคน อีเวนพวกเนี้ยทำให้กูวุ่นวายทำให้กูมีความทุกข์ ทั้งที่จริงๆอ่ะ ใครอ่ะมันทำให้จิตใจเราไม่สงบและเป็นทุกข์กับใครครับ เห็นไหมครับกูดีคนเดียวคนอื่นเลวหมด เนี่ยหาทุกข์ใส่ตัวแล้วอ่ะ เราจะนิพพานได้ไหมถ้าเรายังมีนิสัยอย่างนี้ เราชวนเขาไปสวรรค์ โลกิยธรรมใน 80% ประมาณนั้นพระพุทธองค์ทรงค้นพบด้วยตนเอง แล้วจุดบันดาลใจแรงบันดาลใจที่ทำให้พระองค์เนี่ยศึกษาธรรมะเพราะทรงใช้คำคำเดียวสั้นๆว่าทุกข์ ต้องการที่จะหาทาง หาทางดับทุกข์ ตอนนั้นเส้นของสมองเส้นของความคิดที่ออกจากแกนกลางของใบของพระพุทธองค์ท่านยังไปไม่สุดขอบไป จึงยังมีแต่คำว่าหาหนทาง ดับทุกข์ พอหาหนทางดับทุกข์เราคิดหาความรู้เรื่องอะไรเราจะได้ความรู้เรื่องนั้น พระองค์สอนเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นั่นคือการ ที่พระองค์ถามตัวเองว่าหนทางแห่งการดับทุกข์คืออย่างไร พระองค์จึงได้คำตอบว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเราไม่ขยายความเพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า นั่นคือการที่พระองค์ได้คำตอบจากการที่ตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่าเราจะหาทางดับทุกข์ได้อย่างไร แต่พอพระองค์หาจนพบเจออะไรต่ออะไรเยอะแยะจน 84,000 เกือบ 4,000 พระธรรมขันธ์แล้ว จึงได้ส่งค้นพบว่าโธ่ นี่มันไม่ใช่นิพพานน่ะถ้าคำว่านิพพานเพราะดับแล้วการเกิดดับทั้งหลายในสิ่งนั้นมันต้องไม่เกิดอีก ทุกข์แล้วต้องไม่ทุกข์อีก แล้วในเรื่องเดิมๆถ้าดับทุกข์ในเรื่องเดิมแล้วเรื่องเดิมมันต้องไม่ทำให้เราทุกข์อีกใช่ไหมแต่เราก็ยังทุกข์อีก แล้วพอดับทุกข์เรื่องนี้ได้แล้วเราเข้าใจรู้เท่าทันมันจะมีทุกข์อีกมากมาย ท่านที่รักพระบิดาบอกแล้ว จริงๆแล้วเรามาเกิดเป็นมนุษย์นั้นเราต้องไม่มีคำว่าทุกข์หรือสุข เพราะเราเขียนบทละครมาสวิสวัสสวีวีวีเราเขียนเอง พอเราเขียนจนสวิสวัสมากมายท้าทายจนเกินเหตุเพราะเราอวดเก่งอ่ะอวดดีตอนเป็นดวงจิตธรรมยานนั่นน่ะพอเขียนแล้วพอมาเป็นมนุษย์มันทำยาก คำว่าทำยากแปลว่า มันทนได้ยากอ่ะ เราเลยมีคำคำหนึ่งที่บัญญัติไว้สั้นๆว่าทุกข์ ความทุกข์ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจของเราแล้วเราทนมันได้ยาก นั่นคือความทุกข์หรือไอ้ตัวทุกข์ที่มันเกิด คุณเขียนบทละครมาเอง พอขึ้นไปเล่นบนเวทีโอ้โหอึดอัดชิบหายทรมานมากเลยกูอยากจะเลิกเล่นนะแต่ถามว่าใครเขียนบทละครมา มึงก็ตัวเองเขียนเองอะครับ และพยายามจะหาทางดับทุกข์ตรงนั้นของตัวเอง ซึ่งมันสับสนใช่ไหม นั่นคือการสับสนพระองค์ทรงทราบ โอ้นี่มันแค่ดับได้ชั่วคราว ถ้าคำว่านิพพานนี่แปลว่ามันต้องดับการเกิดดับ เราต้องทำไง พระองค์จึงต้องหาวิธีหาทางว่าเราจะพ้นทุกข์นี้ได้อย่างไร พ้นทุกข์ทุกอย่างบนโลกนี้ และทุกคนจะพ้นทุกข์กันได้อย่างไรบนโลกใบนี้ นั่นคือโจทย์ข้อใหม่ใช่ไหมด้วยเหตุนี้แหละพระองค์จึงเจอธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พอรู้ความจริงว่าอ๋อเพราะกูหมุนธรรมจักรในตัวกูเองไม่เป็น และกูไม่รู้ด้วยว่ากูต้องหมุนตัวเองให้สำเร็จแล้วเพื่อคนตัวเองให้เป็นมนุษย์แล้ว เป็นมนุษย์คือเป็นผู้ประเสริฐถูกต้องไหม ต้องใช้ความรักได้ต้องใช้ปัญญาได้ ต้องใช้กลไกอายตนะและอวัยวะได้ ทั้งหมดคำว่าได้นี่ต้องมีคำว่าถูกต้องเหมาะสมและดีงามต่อท้ายด้วย นี่คือธรรมจักรที่หมุนในตัวเองและเมื่อแสดงออกมาภายนอกต้องทำให้คนอื่นเป็นหนึ่งเดียวเกลียวกลมกับเราได้ด้วยอย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมจักรเป็นการหมุนธรรมชาติหมุนเพื่อให้มันเป็นหนึ่งเดียว แต่ไม่ใช่กวนเพื่อให้มันฟุ้งเพื่อให้มันขุ่น ไม่ใช่ พระองค์จึงทรงทราบว่าโอ้ แท้จริงแล้วไอ้สิ่งที่เราทนไม่ได้เนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราทุกข์เนี่ยมันเป็นบทละครที่เราจะต้องสอบมันให้ผ่าน บทละครที่เราเขียนเองเราต้องสอบมันให้ผ่านก็คือคำว่าสอบให้ผ่านมีคำเดียวสั้นๆ คำเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ท่าน สิ้นทุกข์เลยครับคือยอมรับมันไง ใช่ไหมพี่น้อง แค่ยอมรับ เราจนเรายอมรับความจนเราจะไม่ทุกข์ทันทีเลยถ้าเรายอมรับว่าเราจน แต่ไม่ต้องบอกนะว่าท่านรวยและท่านยอมรับว่าท่านรวยท่านจะไม่ทุกข์ ไม่ต้องพูดนะเนี่ยนะประชด เราเกิดมาอาการไม่ครบ32เพราะเรารู้ว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริงนี่แสดงว่าชาติที่แล้วเราต้องบกพร่องในการใช้อวัยวะส่วนนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงมีอวัยวะส่วนนั้นในชาตินี้บกพร่อง เพื่อที่จะให้เราได้เรียนรู้ว่า อวัยวะชิ้นนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าต้องใช้มันให้ถูกต้องอย่าใช้มันในสิ่งที่ผิดหรือไม่ถูกต้องเช่นมือเราเอาไว้ตบกระบาลแม่เราขอโทษนะยกตัวอย่าง พอเกิดมาชาติหน้ามือเป็นไงลูกพี่น้อง มือเราต้องไหว้แม่ไม่ใช่ตบกระบาลแม่ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณนี่คือการใช้มืออย่างถูกต้องมือถึงสวยไง มือถึงสวยเจอใครก็ไหว้นี่สวยไหม ไม่สวยก็คิดว่าสวยแล้วกัน ใช่ไหมหน้าตาคุณสวยเพราะอะไรเพราะจิตคุณสวยเมื่อชาติที่แล้ว แต่มาชาตินี้ถูกเขาว่าเสียแล้ว คนสวยใจดำไม่น่ามาทำเลยแก้วตาหน้าใจดำแบบนี้ชาติหน้าเป็นไงเกิดมาหน้าดำไหมครับ หน้าดำไหมถ้าได้เกิดนะถ้ามีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์หน้าดำแน่นอนนะเพราะเป็นคนสวยและเสือกใจดำถ้าเป็นคนไม่สวยและใจดำหน้ามันจะไม่ดำมันจะไม่เกี่ยวแล้วแต่หน้ามันจะเป็นอย่างอื่น ใช่ไหม เป็นการสอน คนเฒ่าคนแก่ปัจจุบันก่อนตาย หูตึง 60% up ประมาณเนี้ย around 60% ประมาณ 60% หูตึงบางคนตึงข้างเดียวบางคนตึงสองข้างไอ้ที่ตึงข้างเดียวเพราะพ่อแม่สั่งสอนฟังหูซ้าย ทะลุหูขวาทะลุหูขวา ใช่ไหมบางคนเนี่ยตันทั้งสองรูหูหนวกเลย เอาเครื่องช่วยยังไงไม่ใช่ช่วยหายใจนะเครื่องช่วยหูฟังใส่เท่าไหร่ยังไงก็ได้ยินเสียงเหมือนมด เวรกรรมไหมลูกหลานด่าได้ยินไหม แค่ลูกหลานมันด่าเราไม่ได้ยินเนี่ยเราก็เป็นเวรกรรมของเราแล้ว นี่คือการสอนให้รู้ว่า อายุเยอะๆแล้วหูตึง ใช่ไหมอย่างอื่นยาน หูตึงอย่างเดียวอย่างอื่นยาน นี่เวรกรรมไหมพี่น้องครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นธรรมะสำหรับคนที่นิพพานพื้นฐานภาษาฝรั่งใช้ว่า fundamental ธรรมะ fundamental fundamental แปลว่าระดับพื้นฐาน ต้องรู้เราจะเรียนรู้จะไปนิพพานธรรมะมันสูงมากระดับโลกุตตรธรรมอนุตตรธรรมแค่โลกิยธรรมยังไม่กระจ่างนะมันจะไปไหนอ่ะคุณยังเรียนปริญญาตรีไม่จบดันทะลึ่งจะไปเรียนด็อกเตอร์เนี่ยนะฮะ ใช่ไหมถูกไหม เพราะด็อกเตอร์ของ chitchakraval จึงต้องเรียนไปพร้อมกัน ระดับอนุบาลก็อยู่ห้องเดียวกันกับระดับปริญญาตรีป.โทด็อกเตอร์อยู่ห้องเดียวกันหมดเลยครับ อาจารย์สอนเก่งไหมเก่งครับเรียนพร้อมกันทั้งห้องนี่แหละ ใช่ไหมก็ฟังกันมา มันเป็นอย่างนั้น ฟังรู้เรื่องหมดใช่ไหม เรื่องยากๆเนี่ยขนาดเด็กอนุบาลเราสอน3 นาทีมันก็รู้เรื่อง ในห้องเนี้ยใช่ไหมมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องยากแล้วเรากล่าวไม่เกิน3 นาทีแล้วยังไม่รู้เรื่องมีไหมครับ ไม่มีเพราะเราชอบพูดเรื่องยากๆให้คนฟังรู้เรื่องเราชอบ เราไม่ชอบพูดให้คนฟังไม่รู้เรื่องเราไม่ชอบเพราะเราก็อึดอัดกลับบ้านเราไม่มีความสุขกินข้าวไม่ลง แต่ถ้าพวกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสฟังและเข้าใจถามและตอบรับ เก็ตเลยประเมินไปตลอดเวลาถามและตอบถามและตอบอย่างนี้สนุกครับ ถูกสนุกเพราะเราไม่ได้เก่งคนเดียวลูกศิษย์ลูกๆของพ่อตอบมีการโต้ตอบแบบนี้พระบิดาทรง ทอดพระเนตรอยู่ two ways communication เรามีความสุขเลยต่อให้เราพูด10 ชั่วโมงเราก็ไม่เหนื่อยครับ ท่านนั่ง10 ชั่วโมงท่านก็ไม่ปวดท้องฉี่ผมเชื่อ ใช่ไหมมันเพลินใช่ไหม ขนาดปวดก็หนีบได้อ่ะ ใช่ไหมแล้วท่านรู้ไหมท่านมาฟังเนี่ย5 ชั่วโมงท่านรู้สึกแป๊บเดียวเนี่ย ท่านรู้ไหมท่านอายุยืนไป5 ชั่วโมง เพราะท่านก็ว่าที่ท่านนั่งอยู่5 ชั่วโมงเนี่ยท่านแทบไม่ได้ใช้เวลาทางกายภาพเลยแม้แต่นิดเดียวมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์มันจะได้เท่ากับตัวนั้น ใช่ไหมนี่คือมหัศจรรย์ของหนึ่งมหัศจรรย์ของเวลาทางจิตพี่น้องครับ พระนักปฏิบัติส่วนมากพระนักปฏิบัติสายปฏิบัติเนี่ย พรรษาเยอะอายุก็แยะอายุจริงนะฮะก็แยะ แต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะรูปลักษณ์หน้าตาของท่านเนี่ยเป็นหนุ่มเปล่งปลั่งในนั่งบนเวทีมีสปอตไลท์นะหัวจะแววกว่าเรานะ <laughs> หน้าตาจะผ่องใส ยิ่งสอนธรรมะยิ่งปฏิบัติยิ่งเคร่งครัดกับตัวเองมากขึ้นในการปฏิบัติธรรมเนี่ยหน้าตาจะเปล่งปลั่งออกแวว ถูกไหมครับ แววขนาดที่ว่าสิวยังไม่ขึ้น สิวไม่กล้าขึ้น แต่ฝีอาจขึ้น ไม่แน่น้ำเหลืองไม่ดีไง ท่านมาละ น้ำเหลืองไม่ดี นี่มันมาเรียนธรรมะระดับโลกุตตรธรรมที่พระบิดาสื่อมาผ่านเราท่านเห็นไหมที่ท่านมาฟังซ้ำอยู่เรื่อยๆทุกครั้งเพราะท่านรู้แล้วว่าอาจารย์ไม่ได้หลอกลวงใช่หรือไม่ ถ้ามั่นใจว่าอาจารย์ไม่ได้หลอกลวงช่วยขีดเส้นใต้ดังๆให้คนทางบ้านฟังหน่อย ขอบคุณครับไม่ต้องลุกขึ้นยืนนะฮะ